สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับอยู่กับแขกรับเชิญของเราอีกแล้วครับ
สวัสดีครับหมออาร์ตครับ
ครับพบกันทุกวันศุกร์นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนคิว ถ้าเราเปลี่ยนคิวเราก็ตัดตรงนี้ได้ไม่เป็นไรนี่ วันนี้เราจะคุยกันถึงศิลปินอื่นนอกเหนือจากไมเคิลแจ็คสันบ้างครับหมออาร์ต เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกอะไรไมเคิลอีกแล้ว ซึ่งคนที่ชอบไมเคิลเนี่ยเขาก็ย้อนดูคลิปเก่าๆของเราดูแล้วดูอีกแหละแต่ว่าคนที่เขาไม่ได้โตมาทันไมเคิลเขาก็อาจจะอยากฟังเรื่องราวของศิลปินอื่นบ้างถึงแม้ว่าจะชอบไมเคิลก็อาจจะอยากฟังเรื่องของคนอื่นบ้าง
ถ้าเอาตีคู่ไมเคิลตอนนั้นก็คงจะมี Whitney Houston กับมาดอนน่า
ใช่ Whitney Houston มาดอนน่า และถ้าเป็นฝ่ายชายพี่โอขอเสนอจอร์จไมเคิลอีกคนหนึ่ง
ครับ
คู่กันนะครับขาวของขาวสองดำสอง
อ๋อใช่
<laughs> เออเขาโด่งดังยุค 80 90 เนี่ยเป็นยุคทองของเขาเลย
ครับ
เราจะพูดถึงทางฝ่ายหญิงบ้างดีกว่า
ถ้าเอาฟิวชั่นระหว่างหนังกับเพลงอะ
ถ้าพูดถึงหนังกับเพลง
ที่มันลงตัว
ในบรรดาสี่คนนี้นะ จอร์จไมเคิลตัดไปเลยเพราะว่าจอร์จไมเคิลนี่มีแต่เพลงประกอบตัวเองเล่นไม่ได้นะครับ มาดอนน่าเล่นกี่เรื่องกี่เรื่อง
เจ้าแม่หนังล่ม
ก็ไม่รุ่งยกเว้นเอเวต้าเรื่องเดียวแต่อันนั้นเขาแอนดรูว์ลอยเวบเบอร์อลันพาร์เกอร์ไงมันชื่อ
มันดันไปแล้วอ่ะ
ของผู้กำกับแล้วก็เป็นละครเวทีมาก่อนอะไรเงี้ยโอเคสองคนนี้ส่วนไมเคิลเหรอก็แบบว่า
เป็นมหากาพย์แล้วใช่
Free Willy
เขาจะเน้น long play MV มากกว่า
แล้วก็อะไรนะ Men in Black มาโผล่เป็นแต่แขกรับเชิญนิดหน่อยนะครับแล้วก็ Smooth Criminal นี่ก็เป็นประกอบภาพยนตร์ซึ่งก็ Moonwalker ก็ไม่ค่อยโด่งดังเท่าไหร่
มันก็เหลือคนเดียวแล้วสิครับ
ใช่แล้วเราจะพูดถึง Whitney Houston ผมที่จะพูดว่าเขาเป็นราชินีราชินีอะไรอะราชินี R&B
Queen of Ballad มีคนบอกแต่
เพราะว่าถ้า R&B เนี่ยเขายกให้เป็นอาริซาแฟรงกินไปแล้ว
คุณป้าของเธอ
นะครับ ใช่ครับ ป้าเธอดีออนวอวิกไม่ใช่เหรอ
สองคนเลยเขา
อ๋อ
อาริธาไม่ใช่ป้าโดยสายเลือดแต่เขาเรียกAuntie
ครับ
ลี
อืมอืมอืม
เป็นคุณป้าลี
ที่จริงแม่เธอก็เป็นนักร้อง
ซิสซี่ฮิวสตัน
ใช่ครับแต่ว่าก็ไม่ดังเท่าคุณน้าดีออนวอวิก ใช่ไหมดีออนเป็นน้าเป็นน้องของแม่ใช่ไหมครับ
รู้สึกไม่แน่ใจว่าน้าหรือป้าดิออนวอริกใช่ครับ
ลูกพี่ลูกน้อง อืมแต่ว่าเขาก็มีบทบาทสำคัญ
แล้วก็อยู่จน ใช่อยู่จนกับเธอจนวินาทีสุดท้ายนะคนเป็นคน
หมออาร์ตได้ดูเรื่องI Wanna Dance with Somebody หรือเปล่าที่ฉายเมื่อต้นปีที่แล้วที่เดียว
เจ้า จริงๆเรานัดกันว่าเราจะดูแต่พอดีอาร์ตติดว่าไม่ควรเข้าโรงหนังอย่างที่บอกยังรักษาคน
ใช่ ช่วงนึงช่วงนั้นโควิดยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าพี่โอก็มาเล่าว่ามันไม่ work อาร์ตก็เลยเล่าว่าตอนที่อาร์ตไปจำไม่ผิดรู้สึกต่างประเทศอะประเทศหนึ่งอะเราไปดูเหมือนกับเชิงอัด
อืม
biography ของ Whitney Houston มันดีมากอันนั้นนะ
ครับพี่โอแนะนำหลายๆคนว่าถ้าอยากดู ความทรงจำของ Whitney Houston ถ้าอยากดื่มด่ำกับภาพยนตร์ Whitney Houston เนี่ยไม่ต้องดู เรื่องที่ว่านั้นที่เอาคนอื่นมาแสดงดูที่วิทนีย์แสดงเองดีกว่า แล้วก็มีเรื่องนี้ที่พี่โออยากแนะนำที่สุดนั่นก็คือเรื่อง The Bodyguard ครับเราจะพูดชื่อเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยเหรอครับ
ภาษาไทย ภาษาไทยจะใช้ ที่จริงจะใช้รปภใช้ยามใช้อะไรพี่โอยังว่ามันดีกว่าชื่อภาษาไทยเรื่องนี้เลยชื่อภาษาไทยเรื่องนี้ใช้คำว่า เกิดมาเจ็บเพื่อเธอ
จะเล่าว่าเมื่อก่อนมีร้านวิดีโอร้านหนึ่ง เขาอาร์ตไปเช่าเข้ามา
อืม
แล้วอาร์ตก็หยิบเรื่องนี้มาเพราะว่ายังไม่อาร์ตมาดูตามหลังไงประมาณปี97 98อะไรแถวเนี้ยละ หยิบมามาสงสัยอาร์ตเช่าหนังอะไรมาเกิดมาเจ็บเพื่อเธอ
ฟังดูแล้วมันสยองนะ <laughs> เป็นหนังระทึกขวัญแน่ๆเลยครับเป็นหนังสยองขวัญระทึกขวัญประเภทนั้นแน่เลย
ไม่ก็คืออาร์ตว่าบางคนจะเข้าใจว่ามันเป็นหนังแบบเรทผิดปกตินะเรทพิเศษเกิดมาเจ็บเพื่อเธอ
อืม อืม ที่จริงเรื่องนี้ก็เรท18บวกแล้วนะแต่เรื่องที่หมออาร์ตว่าเรทนั้นน่าจะ20บวก
อะไรประมาณนั้นครับ
ครับ ก็เป็นหนังแนวดราม่าโรแมนติก musical ประมาณนี้นะครับระทึกขวัญด้วยเล็กน้อย ก็มีเพลงประกอบ เป็นเรื่องราวของชีวิตของซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งซึ่งคนที่มารับบทนี้คือ Whitney Houston เองซึ่งเธอก็เป็นซูเปอร์สตาร์ในชีวิตจริงอยู่แล้ว
ครับแล้วบอดี้การ์ดก็หมายความว่าต้องมีผู้คุ้มกันภัยผู้คอยดูแล
นั่นก็คือบทของพระเอก นะครับนี่คำขวัญของคำว่าของพระเอกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
หมออาร์ตแปลหน่อยซิหมออาร์ตเก่งภาษาอังกฤษ
อย่าให้คลาดสายตาจากเธอ Never let her out of your sight. Never let your guard down. อย่าการ์ดต่ำนะต้องการ์ดสูงต้องคอยคุ้มครองเธอตลอดเวลา
พี่โอถือให้
ประโยคสุดท้ายอ่ะ Never fall in love
ครับ
ห้ามห้ามรักห้ามผูกพันห้ามตกหลุมรักอะไรเด็ดขาด คือตอนแรกอาร์ตก็ไม่เข้าใจพี่โอ
ครับ
แล้วดูแล้วแบบงงอ่ะว่ามันอะไรอ๋อ
มันเป็นข้อห้าม
สมัยนั้น
เป็นกฎ
มันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนั้น
อืม
ดาราห้ามมีแฟนด้วยนะ
อ่าใช่
แต่อาร์ตไม่ได้คิดเรื่องว่าบอดี้การ์ด
บริการก็ห้ามรักกับลูกค้า อืม
เหมือนเป็นสปิริตของอาชีพ
ใช่ครับไม่งั้นจะดูแลจะอะไรกันยากจะปกป้องกันลำบาก ประมาณนี้แล้วก็มีเหตุผลอีกหลายๆเหตุผลมันเป็นเรื่องของคนยุคนั้นนะครับหนังเรื่องนี้มัน กี่ปีมาแล้วล่ะตั้ง
992
30 ปีแล้วเลย
31
โอ้โหนานมากตอนนั้นทั้งวิทนีย์และ เควินก็ทั้งหล่อทั้งสวยกำลังดีทั้งผู้หญิงคนนี้นะครับเฉลยว่านี่ไม่ใช่วิทนีย์นะ
เอ้า
อันนี้ ตอนนั้นตอนถ่ายเสร็จแล้วครับ
วิดหนี
ถ่ายเสร็จแล้ววิทนีย์เธอไปพักแล้วเควินก็คิดขึ้นมาแล้วเอ้ยเอารูปนี้ทำปกดีกว่าถ้าปกแบบนี้สวยแน่เลยก็เลยเรียก double stunt ของวิทนี่มาถ่ายแทนแล้วก็บอกว่าเธอช่วยหลบหลบหัวไปหน่อย <laughs> ก้มหน้าหน่อย
เพิ่งทราบนะเนี่ยเพิ่งทราบวันนี้นะฮะ
จะได้ นี่คือคนอื่นนะครับแต่ว่าสมมุติว่าเป็นวิทนี่ ก็เป็นปกที่สวยและวิทนี่ไม่รู้เรื่องเลย มันมีคนที่ไม่รู้เรื่องเลยอีกคนนึงนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือเจ้าของเพลงฮิตอันดับหนึ่ง เพลงนี้
คุณป้าดอลลี่พาร์ตันไหมครับ
ครับ เพลงนี้เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง I Will Always Love You นะครับ เป็นเพลงที่ขึ้นอันดับหนึ่งใน Billboard Chart Billboard ไปไหนละ Billboard ถึง 14 สัปดาห์
ในอ๋อใช้เป็นคาบระหว่างปีด้วย
ตอนนั้นคือไม่มีเพลงไหนเลยที่ขึ้นอันดับหนึ่งได้นานขนาดนี้
ใช่นานที่สุดณยุคนั้นครับ
หลังจากนั้นมีอีกหลายเพลงแต่ว่าช่างมัน
มีใช่ครับ คือเรื่องของเรื่องคือจริงๆแล้วเป็นเพลงเก่าของคุณป้าดอลลี่พาร์ตันเวอร์ชันคันทรีซึ่งคุณป้าดอลลี่ก็ร้องเหมือนเด็กร้อง
ใช่ครับ คือเควินเนี่ยชอบเพลงนี้ แล้วก็อยากให้วิทนีย์ร้องเพลงนี้ก็ไปขอคุณป้าแล้ว คุณป้าก็ให้แล้ว แล้วคุณป้าก็ลืมไปเลย แล้ววันหนึ่งคุณป้าขับรถกลับบ้าน แล้วได้ยินเพลงนี้ทางวิทยุ ตกใจ ถึงขั้นหยุดรถเพื่อที่จะฟังให้จบ แล้วก็ตะลึงว่าโหมันช่าง wonderful beautiful สุดยอดเหลือเกิน Amazing มาก นั่นแหละ ก็เป็นความสัมพันธ์ของคุณป้าดอลลี่พาร์ตันแล้วก็ทีมงานบอดี้การ์ดนะครับ คือเควินคอสเนอร์เขาเป็นโปรดิวเซอร์เองคือผู้อำนวยการสร้างอำนวยการผลิต
ครับ เขา
เขาเลือกเพลงเลือกพล็อตเลือกนางเอก เลือกเพลงเลือกทุกอย่าง แล้วก็ทำเรื่องนี้ออกมาประสบความสำเร็จทางด้านรายได้มาก
แม้ว่าคนจะก่นบ่นกันว่ารักน้ำเน่า
คะแนนนักวิจารณ์ให้ 39 เต็ม100เอง
มันคือนั้นแต่ว่าเอาเข้าจริงอ่ะพี่โอ้มันอันดับหนึ่งบ็อกออฟฟิศ
คนดูยังพอที่จะให้ได้ประมาณ 60 กว่าเต็ม 10 ซึ่งก็ถือว่า เอ้ย 60 กว่าเต็ม100ก็คือ 6.0 เต็ม 10 โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าผ่านแหละ แต่คนที่ชอบโดยที่ไม่มาลงคะแนนก็มีเราต้องยอมรับเพราะว่า
อันดับหนึ่งบ็อกออฟฟิศนะฮะ
ใช่ครับ โอ้โหรายได้
ทะลุ100 ล้านไหมฮะ
400 ล้านครับ ในโลกรวมนอกอเมริกาด้วยนะ รวมทั่วโลก 400 ล้าน ลงทุนเพียงแค่ 25 ล้านเท่านั้นเอง 25 ล้านเหรียญสหรัฐทำอะไรเท่ากับว่า101นี่ก็ 4 เท่าแล้วใช่ไหม16 เท่า
ครับ
16 เท่า ไปหาดูที่พี่โอถืออยู่ในมือนี่คือแผ่นเลเซอร์ดิสนะครับแผ่นเลเซอร์ดิสเนี่ยจะได้รับความนิยมในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เขาจะมาแทนวิดีโอม้วนๆน่ะ
ครับ
ก็แล้วก่อนไปยุคก่อน DVD
ถือไปมหาลัยในตอนนั้นแบบเท่มากอ่ะ
ตีหัวคนแตก
แต่มันต้องแบกมันลำบากมาก
แล้วก็ขว้างไปจานร่อนนี่ฟันหกฟันคอคนขาด
อุ้ยเสียดาย
<laughs> นี่ แล้วมันมีอายุได้แค่ประมาณแค่ปี 2 ปีเท่านั้นแหละครับ ก็เลิกความนิยมเพราะว่า DVD มาแล้ว VCD มาแล้ว
อยู่ที่มาก่อน
VCD มาแล้ว
แล้วก็แต่ว่า
ราคาถูกกว่า
จะแอบแจมนะพี่โอว่าจริงๆแล้วนอกจากความสำเร็จในหนังอะความสำเร็จในเพลงนี้น่ากลัวมากเลย
ครับ
ตัว soundtrack เนี่ยวิทนี่ร้องแค่ครึ่งอัลบั้มแต่ได้
อืม
Diamond RIAA ก็คือเกิน 10 ล้านแผ่น ถ้าจำไม่ผิด 17 ล้านแผ่นนะครับณบัด
ครับ
now นะอาจจะอัปเดตกว่านี้นะครับ ตัวเพลง I Will Always Love You เนี่ยอันดับ1 44 สัปดาห์
อืม
ทำให้ขวางเพลงอีก 2 เพลงที่พร้อมจะขึ้นอันดับหนึ่งคือเพลงเก่าของชากาขาน
ครับ
I'm Every Woman กับ I Have Nothing ที่เป็นเพลงใหม่
เชื่อว่าตอนนั้นเธอมีtop five 5เพลง ในชาร์ตณเวลานั้นซึ่งหายากมาก I Have Nothing แล้วก็ยังมีเพลง Run to You อีกเพลงหนึ่งที่ดังจาก
ครับ
เรื่องนี้นะครับ แต่ว่าทุกเพลงก็ขึ้นอันดับหนึ่งไม่ได้เพราะติด I Will นี่แหละ
แล้วตัว Soundtrack เองถึงเธอร้องแค่6เพลงจาก14เพลงอ่ะ
ก็นับเป็นเครดิตวิทนี่
แต่ นับเครดิตวิทนี่แล้วยอดขายทะลุทะลวงแบบน่ากลัวมากขึ้นอันดับหนึ่งบิลบอร์ดชาร์ตอันดับหนึ่งเพลงประสบความสำเร็จมันสูงมาก
ใช่ครับ เขาได้รับการบันทึกไว้ว่าเป็นอัลบั้มเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ขายดีที่สุดในโลก
แต่
ณ เวลานั้นพี่โอไม่รู้ว่ามีใครแซงสถิติหรือเปล่านะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ฟังเพลงใหม่ๆแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่ อาร์ตเจอเองเอาตอนนี้เราต้องพูดตามรีวิวก็คืออาร์ตกลับไม่ชอบวิทนี่ร้องสดเพลงเหล่านี้
อ๋อ พี่โอก็รู้สึกเหมือนกัน เพราะว่าบัตรคอนเสิร์ต5,000แล้วรู้สึกวิทนี่ร้องไม่เต็มเลย ร้องแบบ
คือ อาร์ตไม่ได้ไปดูที่ตอนมาเมืองไทยแต่ประเด็นคือดูทุกไลฟ์อะเธอร้องไม่ได้เหมือนกับในสตูดิโออัลบั้ม
อืม เธอชอบ ad-lib ชอบร้องตามใจตัวเอง
ใช่ฮะเราก็ถึงพยายามร้องเวอร์ชั่นเหมือนก็ไม่ถึง
ครับ
ทำให้เรารู้สึกอยากเก็บเธอในความทรงจำด้วยการฟังสตูดิโออัลบั้มมากกว่า
อืม
ไอ studio version มากกว่า
บางกระแสข่าวบอกว่าเสียงเธอพังไปแล้ว เนื่องจากที่ว่าเธอเสพยา
โคเคน
ครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่สนับสนุนนะ เราสนับสนุนให้ทุกคนแบบว่าไขว่คว้าเดินทางตามความฝันอะไรอะไรแบบ ภาษาไทยคำศัพท์ก็จะมาเอาเยี่ยงอย่าเอาอย่างอะไรประมาณนี้ เอาอย่างความสามารถ เอาอย่างพรสวรรค์ เอาอย่างการฝึกฝน เอาอย่างสิ่งที่ดีอะครับ แต่ว่า อย่าไปเอาอย่างที่ไม่ดี
ครับ
ไม่ต้องเหมือนทั้งหมด
ครับ
ครับ แล้วมีศิลปินหลาย ๆ คนอีกที่ทำได้ทุกอย่างโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปข้องเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็พี่โอก็ขอแนะนำ ภาพยนตร์เรื่องนี้ให้พิจารณากันนะครับ หาดูได้ตามช่องทางต่างๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าหาที่ไหนบ้าง แต่ส่วนอันเนี้ย ใครอยากจะรับเป็นเจ้าของ ก็บอกมาได้นะครับ พี่โอคิดราคาตั้งต้นที่ 2,000 <laughs> ครับ พบกันในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณคุณหมออาร์ตครับ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ